เฮ้ยไอ้นี่น่าคุ้นๆว่ะเหรอ เฮ้ยกูจำได้
จำได้ก็เข้าไปทักมันสิ
เฮ้ยน่าคุ้นๆนะ
เออ
เอ้า
เฮ้ย
โดนึกว่าใคร
โดยจะเดินไกลซะแล้ว
โธ่นึกว่า
กูยังไงจำได้เปล่า
มึงใครอ่ะ
อ้าว กูกะแล้วมึงต้องพูดอย่างนี้
มึงรู้ได้ไง
ก็มึงเป็นตั้นหรอก
ใช่ไหมล่ะ เฮ้ยมึงใครเนี่ย
อะไรนะ
จำไม่ได้
แล้วจำกูไม่ได้เหรอ
เฮ้ยแต่กูคุ้นๆไงกูจำนึกชื่อไม่ออกอ่ะ
กูไงยอดรัก
ยอดรัก
แต่กูรู้จักแต่เพื่อนมึงแต่มึงไม่เคยรู้จักมึงมาทักกูได้ไง
เฮ้ยกูรู้จักมึง
เอากูยอดรักไง
จำกูได้เปล่า
อะไรมึงใคร
ก่อนเคย รักกันปานดวงใจ พอรู้เธอมาเปลี่ยนแปลไปแค่นี้พอจะจำได้เปล่า
กูรู้แล้ว
ใครอ่ะ
พี่โป
เฮ้ย
เฮ้ย
มีแต่เป้า
ไอ้นี่นี่
สายัน
เดี๋ยวรอสักครู่
สายัน
พี่เป้าเอง ตอนนี้เป้าสบายแล้ว
ฮะ ทำไมจ๊ะ
มะเร็งแดกเรียบร้อยแล้ว
กูสบายกว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องทนเจ็บแล้ว
ยอดรักไปก่อนแล้ว
ไปซะแล้ว
เฮ้ย
นี่โอ้โห
ใครคนนู้นใคร
พาราเป็นยังไง
เฮ้ย
ได้รับจดหมายแล้วใช่ไหม
หิวอ่ะ
ได้แล้วขอบใจมากเลยนะสักกลิน
หิวอ่ะยืมชุดมึงกินหน่อยได้ไหมวะ
นี่ ทำไมอ่ะ
กินได้ที่ไหนเรา
ชุดมันน่าอร่อยดิ
นี่วันนี้ที่กลับมาก็จะมาตามเพื่อนเข้าเมือง
โชคดีมาเจอกันกลางทางแล้วจะเข้าเมืองวันนี้เลยหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวเข้าวันนี้เลยแต่ว่า นี่ตอนนี้มันมืดค่ำตะวันตกดินแล้วนี่เอาไว้พรุ่งนี้เช้าก็เดินทางดีกว่าแต่ว่า
แล้วจะไปพักที่ไหนล่ะ
ฉันจะไปบ้านน้องสาวฉันก่อน จากน้องมานานแล้วเดี๋ยวไปแวะนอนที่บ้านฉันพรุ่งนี้เช้าก็เดินทางกันต่อ
โอ้นี่ไว้ใจมากเลยใช่ไหม
นี่ฉันไว้ใจแกแต่ว่า
มึงไม่ต้องห่วงมันหรอกมันไม่ใช่มันเป็นคนดีแต่กูไม่ใช่คนดี
แล้วมึงจะพามึงดีไหม
กูจะพาไป
ไม่ต้องกลัว
คนเลว
เอาล่ะตกลงตามนี้เดี๋ยวเราแวะบ้านก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าก็เดินทางต่อนะ
จะดูแลให้ ตอนนี้อยากเป็นทหารเต็มที่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้พาเป็นทหารเลย
ยอมวิชามากๆเลย
สุดยอดเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เป็นแล้วทหารนะ
อยากเป็นทหารมากครับ
เราไว้เนื้อเชื่อใจ
ชุดหน้าแดกแล้วเกิน
จะพาไป
มึงยังไม่หยุดหิว
เป็นทหารจะก้าวหน้า ยืนนาน ไปเป็นทหารเมืองหลวง
เฮ้ย
มึงมีอะไร
เป็นตัวเรา ถ้ารัง จะขอ
ไปเป็นทหารรับใช้ชาติกัน
อาสา ออกศึก จะเป็นทหาร
เชื่อเรา
สันดาน เรื่องทำศึก อย่าห่วง
ดีมากเพื่อน
จะเป็นทหาร พันดุเข้าไปทะลุ
ไป
ทะลว
ตามฉันมาเพื่อน
ง
หุ่นไอ้นี่มันได้อะน่าเป็น